มาจ้า วันนี้ก็ไปทำงานเหมือนเดิม วันนี้ไปทำงานเหมือนเดิมเนาะ เดินเหมือนเดิม เพราะว่าร้านเปิด 8 โมง รถเมล์มา 9 โมง เดินไปค่ะ 2 กิโล จิบจิบ หัวหน้าโทรมาให้ไปทำงานอีกแล้ว วันจันทร์ก็หยุดไม่ได้ เพราะไม่มีใครทำงาน ทำกับหัวหน้าสองคน เด็กนักเรียนไปโรงเรียนหมด อากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้ ออนก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรให้ดูเนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกให้ดู ก็เดินไปเรื่อยๆ เก็บบรรยากาศ เสียดายเห็ดตรงนี้จังเลย นี่เห็ดตรงเนี้ย ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ถามว่า มันก็ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ นี่ เจอแล้ว เห็ด แล้วก็นี่ดอกใหญ่ นี่เห็ด ไม่อยากเด็ดเขา ปล่อยเขา ไม่อยากเด็ดเขา ปล่อยเขา เพราะมันมีแค่สองดอก นอกนั้นก็เป็นเห็ดน้ำหมากเนาะ เป็นเห็ดน้ำหมากแล้วออนไม่กิน ตอนนี้ข้าวก็สุกเหลืองไปหมดแล้ว นู่นเห็นไกลๆนู่นเขาก็ ถ้าวันนี้แดดดีเขาก็คงจะเริ่มเกี่ยวแล้วแหละ ข้าว แต่ฝั่งทางนู้นสิ ดูฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นข้าวล้มหมดเลยอะเสียดาย ไม่ใช่เสียดายหรอก อากาศมัน เมื่อวานนี้ลมมันแรงเนาะ ข้าวมันก็เลยล้ม ถามว่า ฝั่งนี้ล้มไหม ฝั่งนี้ก็มีล้มบ้าง เนาะ มันก็มีล้มบ้างแหละ แต่เมื่อวานนี้บอกเลยว่าลมแรงจริงๆ ทั้งลมทั้งฝน ทั้ง โอ้ อยากจะพาก ลมฝนแบบ แรงมาก คือต้นไม้สูงใหญ่นี่คือ พัดไปกับลมอ่ะ ตอนนี้ เดินเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องชมเนาะ อาทิตย์นี้ทำงานทั้งอาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็ทำงานทั้งอาทิตย์เหมือนเดิม แถมวันเสาร์น่าจะเข้าตอนเที่ยง ถ้าเข้าตอนเที่ยงโอเคอยู่ ตื่นสายได้มีคนขับรถให้ แต่ถ้าแต่เช้า8 โมงเช้าอย่างนี้ หาคนไปส่งยาก เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียวค่ะ นึกว่ามีรถจักรยานตามมาข้างหลัง ที่แท้นก บรรยากาศ ก็มีแค่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจออนเนาะ มาดูคลิปย้อนหลัง ก็ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณ ที่มาให้กำลังใจออนเนาะ ขอบคุณมากๆเลย บ้านไหน บ้านหลังไหนที่ออน ไปตามไม่ครบก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าออนว่างแล้วออนจะมาตามนะคะ จะไปดูคลิปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ออนทำงานไม่มีเวลาเลย ก็ขอโทษเพื่อนๆทุกคนเนาะ แต่ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ เข้ามาให้กำลังใจออนด้วยนะคะ บรรยากาศเนี่ยดูข้าวฝั่งทางนี้ ข้าวฝั่งทางนี้ล้มหมดเลยดู ล้มไปหมดเลย ดู ลมแรงวันเดียวอะ ดูข้าวล้มไปหมดเลย ยิ่งดูตรงที่ว่าเห็นนกเนาะ เห็นนกมากินข้าว ออนไม่แน่ใจว่าเขาเกี่ยวหรือยัง หรือว่ายังก็ไม่รู้ เพราะว่านกมันลงมากินข้าวกินอะไรเนาะ แต่ดูแล้ว ไม่น่าจะ ยังไม่เกี่ยวมั้ง น่าจะยังไม่เกี่ยวนู่นบินไปแล้ว นกมาบิน บินลงมากินข้าว ดูฝั่งทางนู้นน่ะล้มเป็นระเนระนาดหมดเลยอ๋อข้าวยังไม่ได้เกี่ยวเลย ข้าวยังไม่ได้เกี่ยว ดูข้าว ข้าวบาเล่อีกฝั่งนึง ข้าวบาเล่อีกฝั่งนึง ล้มไปหมดเลยออนนึกว่าเขาเกี่ยวแล้ว ที่ไหนได้เขายังไม่ได้เกี่ยวนะ ล้มไปหมดเลย ดูทางบ้านเราถ้าเป็นทางบ้านเราก็เสียหายเนาะทางบ้านเราถ้าเป็นทางบ้านเราก็เสียหายเยอะเลย ถ้าล้มแบบนี้เนาะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ